สวัสดีครับแฟนเพจนักแสวงโชคคนล่าฝันแฟนๆที่ติดตามชมการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับผ่านช่อง YouTube นะครับแนวทางนักแสวงโชควันนี้นะครับก็มาชมการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับแนวทางฉลากกินแบ่งรัฐบาล 16 มิถุนายน 2566 นะครับในสูตร 3 ตัวแม่นๆหาตัวเด่นจับชุดนะครับการวิเคราะห์นี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันและสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น นะครับสำหรับตัวเลข 3 ตัว นะครับ3ตัวที่ผมคำนวณได้ในแต่ละงวดนะครับตัวเลขจะไม่ซ้ำกันเห็นไหมครับไม่ซ้ำกันเลยบ่ซ้ำกันเลยเด้อบ่ซ้ำกันเลยนะครับตัวเลขเห็นไหมครับ ตัวเลขมันจะแบบคือมันคะกัน นะครับบางงวดมันคำนวณได้อย่างเงี้ย966เงี้ยมันคำนวณมาอย่างเงี้ยนะครับก็มันก็ต้องซ้ำแหละเพราะว่าสูตรมันคำนวณมาแบบนี้นะครับแต่มันก็มาเห็นไหมครับบอกว่าไม่ซ้ำมันก็ซ้ำอยู่นะ เห็นไหมครับตัวเลขนะครับ966มันคำนวณมาได้แบบนี้นะครับ3ตัวเห็นไหมครับมันจะพัวพันอยู่ในส่วนของหลักหน่วยหลักสิบล่างหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยบนเห็นไหมครับนี่ก็พัวพันอยู่ล่างนะครับนี่ก็พัวพันอยู่ล่าง นี่ก็พัวพันอยู่หลักบนหน่วยบนเห็นไหมครับโอ้โหวันที่1มีนาคมเห็นไหมครับ5มาโอ้โหเต็ม steam เลย16มีนาคม8มาอยู่หลักร้อยนะครับ1เมษายนโอ้โหไม่อยากจะพูดนะครับเห็นไหมครับ9มาทั้งบนและล่างแล้วก็16เมษายนโอ้โหมาครบเลยเห็นไหมครับเข้าดีมาก นะครับหลายๆคนเห็นแล้วชอบ นี่คือสูตร3ตัวแม่นๆหาตัวเด่นจับชุด นะครับเราได้3ตัวแม่นๆแล้วถ้าเรามีตัวเด่นอยู่ในใจนะครับเน้นย้ำนะครับคนที่ชมสูตรนี้จะต้องมีตัวเด่นนะครับตัวเด่นของตัวเองอยู่ในใจ แล้วก็เอาตัวเด่นของตัวเองมาจับนะครับหรืออาจจะไปชมอาจารย์นันวิเคราะห์เจาะลึกสูตรต่างๆที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นก็เอาตัวเด่นจากสูตรที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นมาจับก็ได้อาจจะถูกรางวัลก็ได้นะครับ ก็ให้พวกเราพิจารณานะครับ3ตัวแม่นๆหาตัวเด่นจับชุดต่อไปหน้าที่2เห็นไหมครับ หน้าที่2นะครับงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วนะครับคำนวณได้148ไม่มีนะครับพลาดนะครับ148พลาดนะครับ พลาดไปแล้วงวดนี้16มิถุนายน66คำนวณได้803นะครับเห็นไหมครับทุกคนเห็นที่ผ่านมาไหม ผมเริ่มตั้งแต่ต้นปีสังเกตให้ดีผมเริ่มตั้งแต่งวดแรกของปีเลย นะครับไม่เคยพลาดครับไม่เคยพลาดดังนั้นมันมาค่อนทางแล้ว ครึ่งปีแล้วผมก็อยากให้มันพลาดบ้างนะครับผมก็อยากให้มันพลาดบ้างเพื่อที่จะแบบเมื่อไหร่มันจะพลาดมันต้องพลาดสักงวดหนึ่งทีนี้ในเมื่อนะครับงวดที่แล้วมันพลาด งวดนี้16มิถุนายน2566นะครับคำนวณได้803ดังนั้น หาตัวเด่นมาจับชุด นะครับใครมีตัวเด่นก็มาจับกับ8กับ0กับ3ได้เลยจะเข้าบนหรือล่างมาลุ้นกันทีนี้รอลุ้นกันนะครับมันพลาดไปแล้วนะครับมันมาทั้งปีเห็นไหมครับ มาทั้งปีไม่เคยพลาดเลยผมก็หวั่นใจว่ามันจะพลาดงวดไหนนะครับสุดท้ายงวดที่แล้วมันพลาดจนได้ ดังนั้น16มิถุนายน นะครับอย่าลืมนะครับเด้อหาตัวเด่นมาจับเด้อหาตัวเด่นมาจับนะครับหาตัวเด่นมาจับนะครับ หาตัวเด่นมาจับสามารถไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้16มิถุนายน2566 803เด่นอยู่แล้ว เด่นอยู่แล้ว3ตัวแม่นๆอยู่แล้วหาตัวเด่นมาจับชุดขอให้ทุกท่านโชคดีครับ